รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เป็นเวลา 93 วินาที ขอเรียนเชิญค่ะ คนที่หนึ่ง ท่านถัดไปนายจรัญแก้วเป่งอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ท่านถัดไปนะคะพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์จิตประสานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่จันรักษาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเชียงราย ท่านถัดไปค่ะนายเจษฎาเงินทองผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่15ท่านถัดไปนะคะ นายณรงค์ลือชารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ท่านถัดไปค่ะรองศาสตราจารย์ดร.นาวินพรหมใจสารองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ท่านถัดไปค่ะพันเอกพลเดชเขื่อนพันธ์ผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนกองทัพน้อยที่3ท่านถัดไปนะคะพันเอกภาควงสารพีรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่7ท่านถัดไปค่ะพลเอกขออภัยค่ะพันเอกสิงหนาถโนสุยะรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37ท่านถัดไปนะคะนายนิกรศิริโรจนานนท์อธิบดีกรมป่าไม้ ท่านถัดไปค่ะพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37ลำดับต่อไปขอให้การต้อนรับครูผู้ทรงคุณค่าที่ได้มาในวันนี้ค่ะได้แก่ท่านผู้อำนวยการพานีจินดาวงศ์ค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมครูเก่าสามัคคีวิทยาคมนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบไปในช่วงต้นนะคะว่าท่านเป็นคุณครูของท่านแม่ทัพภาคที่3ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับท่านผู้อำนวยการพานีจินดาวงศ์นะคะท่านเป็นครู ตำแหน่งเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลและท่านเป็นสนสรุ่น 30/33 ด้วยเช่นกันค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลโทวรเทพบุญยะท่าน
ศักราช 2451 โดยพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร สุดดิษยบุตร ผู้ว่าราชการเมืองเชียงรายในขณะนั้น เป็นสถานศึกษาของรัฐ ซึ่งก่อตั้งเป็นลำดับที่ 15 ของประเทศไทย และเป็นลำดับที่ 4 ของภาคเหนือ ตลอดการมาโดยตลอด และยังคงยึดมั่นในปณิธาน การสร้างเยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงราย มีนักเรียน 3,254 คน
ท่านพลตรีจักรวีเสนีวรยุทธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ท่านนิกรศิรโรจนานนท์
ขอเรียกพี่ด้วยนะพี่หน่อยแม่ทัพ คืออยากจะบอกกับพวกเราว่า จงภาคภูมิใจ ครับที่เป็นเด็กเลือดขาวน้ำเงิน เป็นละอ่อนสามัคคี ครับเพราะว่า ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ นะครับในสายทหารเนี่ยที่ ศิษย์เก่าของเราได้ขึ้นเป็นถึงแม่ทัพภาคที่3ครับหรือแม่ทัพกุ้งของเราขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง และไม่รู้ว่า อีกนานเท่าไหร่ ที่จะมีศิษย์เก่าของเราขึ้นไปถึงจุดนี้ได้ไหม ก็คาดว่าเนี่ยนะพวก ไอ้นะโจ้เจออะไรเนี่ย จะขึ้นไปถึงเป็นแม่ทัพได้หรือเปล่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะน้องๆการขึ้นเป็นแม่ทัพภาค ควบคุมกำลังทหารควบคุม17 จังหวัดภาคเหนือหน่วยการยุทธอะไรต่างเปรียบเหมือน ยิ่งยุคสมัยนี้ ครับ ทหารเนี่ยกำลังเทรนกำลังมาครับเนื่องจากว่าเรามีสถานการณ์ทางด้านเขมร ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่แน่นอนนะครับแม่ทัพภาคเห็นไหม แม่ทัพอดีตแม่ทัพภาค2ที่โด่งดังก็ชื่อแม่ทัพกุ้งเหมือนกัน ท่านพลโทคุณสิงห์ภาคกลางก็เป็นรุ่นเดียวกับผบ.กับทางท่านแม่ทัพ ครับวันนี้เรามีแม่ทัพกุ้งของเราแม่ทัพกุ้งภาค3ซึ่งเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขขาวน้ำเงินของพวกเราก็ขอให้น้องจงภาคภูมิใจและมั่นใจได้ว่าถ้ามีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือแม่ทัพกุ้งเราจัดการได้อย่างแน่นอน จงมั่นใจได้ ครับเพราะฉะนั้น อันนี้เราฟังจะได้รู้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีคุณค่า และที่ในฐานะเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37จะใกล้ชิดกับพวกเรามากเพราะอยู่เจียงไฮ้ อยู่ในค่ายเชียงรายเนี่ยใครรู้จักค่ายเชียงรายบ้าง รู้จักนะอยู่ตรงเด่น5เนี่ย ที่เป็นผู้บัญชาการมณฑลเป็นผบ.ค่ายเชียงรายใหญ่ที่สุดแล้วในค่ายเชียงราย อยู่เชียงไฮ้เป็นละอ่อนเชียงไฮ้ ครับและเป็นผู้บัญชาการมณฑล ทหารบกที่37คนแรกที่จบจากเรียนสามัคคีเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขด้วยขอเสียงปรบมือให้หน่อยดิ โอ้อะไร
เสียงปรบมือ
เยา น่าน อุตรดิตถ์และก็พิษณุโลก นะที่จะต้องดูแลไม่ให้ใครมาลุกลานได้เช่นกัน มาที่โรงเรียนเรา มาพระราชทานธงให้กับลูกเสือชาวบ้าน ในปี 2519 ทำไมพระองค์ท่านเสด็จมาที่โรงเรียนแห่งนี้ พวกเราคงยังไม่เกิดอ่ะเพราะว่าหลวงแม่ทัพยังเกิดแค่9 ขวบเนี่ย
ประสานงานจากแม่ทัพแมวกับแม่ทัพ ต้องขออนุญาตเรียกพี่นะครับพี่แมวกับพี่โจ้นะครับที่ เคยกันนะครับก็ทำงานร่วมกันมาแล้วก็เชิญมาแล้วก็ในส่วนที่ได้รับตำแหน่งด้วยนะครับ
ษาวิชาทหาร
เอาลืมชื่อตัวเองอีก
ผมนักศึกษาวิชาทหารชายศิววุฒิม 4.2 ครับ
เฮ้ยห้องเดียวกับพี่กุ้งเลย 4.2
ผมอยากจะถามว่าหากเราจบม.6 แล้วจะสมัคร ตำรวจชายแดนเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ในการสอบอะไรบ้างสมรรถภาพอะไรบ้างครับแล้วก็ หาก ได้เป็นจริงๆต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการรับหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ม.4.11 ค่ะ ค่ะ <laughs> คือหนูอยากจะทราบว่าถ้าเราต้องการศึกษาต่อ พยาบาลทหารหรือว่าแพทย์ทหารเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะการรับสมัครเป็นแบบไหนหรือว่า
และทุกท่านคะ
<laughs>
และขณะนี้กิจ